สวยๆเงาๆ เท่ๆแบบนี้นะครับ ลูกค้านะครับออกเทสลามานะครับแล้วก็เข้ามา wrap สีรถนะครับ พื้นฐานเดิมก็จะเป็นสีเทานะครับสีรถสีเทานี้ลูกค้าอยากได้ เป็นเฉดเทาแบบดุๆนะครับ keep look และเท่ๆแบบแตกต่างนะครับก็จัดไปเลยครับผม ตัวนี้ก็จะมีความแบบ ไม่ได้เป็น ด้านมากนะครับจะมี glitter บางๆนิดหน่อยนะครับเวลาเจอแสงแดดก็จะแบบดูแบบ เงาๆนิดหนึ่งนะครับไม่ได้เป็น matte 100% นะครับ นี่ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม ดูงานเก็บขอบมุมครับ นะ ลูกค้าจะไม่เห็นเลยนะครับว่า คันนี้เป็นสีอะไรมาก่อนนะครับเพราะว่างานแรปเปลี่ยนสีรถเนี่ยขอบมุมเรา ต้องเก็บให้ดีนะครับนี่ present เลย present นะฮะ เล็กๆแคบๆมุมนี้นะครับ นะฮะเราจะไม่ให้เห็นเลยนะครับ ดูขอบมุมก่อน นี่นะ เนียนๆนะครับและเป็นสี ถ้าเราทำ ไม่ถึงนะครับอันนี้เราจะ mark ไปก่อนนะครับจริงๆมันมีเข้าไปข้างในแต่ว่าเราจะตัดเป็นเส้นเล็กแปะไว้ก่อนนะครับ แปะไว้ก่อนเพราะว่าบางทีมันอาจจะยังไม่อยู่ตัวนะครับเพราะว่าเพิ่งทำเสร็จเราก็ต้องติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอมันเริ่มเซตตัวเราก็ค่อยมาลอกออกกัน นะครับ สติกเกอร์เนี่ยมันติดตั้งด้วยการใช้ไดร้อนครับให้เขายืดนะครับแล้วเราก็ล็อกมุมล็อกขอบต่างๆนะครับบางทีหลังจากฟิล์มโดนความร้อนยืดตัวแล้วเนี่ยบางทีพอเขาเริ่ม อุณหภูมิเริ่มไม่ร้อนเนี่ยเขาก็จะหดตัวเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนี้อาจจะต้องมีการล็อกบางมุมต่างๆไว้ก่อนนะครับ ทางร้านเราเนี่ยจะไม่ได้ทำเสร็จแล้วส่งเลยนะครับเราจะให้รถเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับเราก่อนสักวันหนึ่งนะครับเพื่อทำการ ปิดแอร์นะครับจอดในห้องที่มีอุณหภูมิปกติเพื่อเช็คว่าตรงไหนเด้งอ้านะครับถ้ามีตรงไหนเด้งอ้าก็ทำการแก้ไขถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็อีกวันหนึ่งส่งกลับบ้านได้เลย นะฮะ นอกจากจะติดเพื่อความสวยงามของรถแล้วนะครับงานติดตั้งก็ต้องสวยเนียนด้วยนะครับพวกนี้นะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันด้านหลัง นี่นะครับ ขอบพวกนี้นะครับเราซ่อนให้อย่างดีเลยนะครับสติกเกอร์ที่เป็นโลโก้เราลอกออกนะครับแล้วก็ติดใหม่ นะครับตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับเพราะเราจะมีการ mark ตำแหน่งนะครับเราจะไม่ติดแบบเดานะฮะเราจะต้องมีการจำตำแหน่งก่อนนะครับ ดูด้านล่างกันดีกว่านี่ดูแต่ด้านบนนี่มาดูด้านล่างกัน นะครับเห็นไหมไม่มีย่นนะครับ การเก็บขอบของเรา นะครับนี่ไหมฮะ นะฮะมาฮะ เราจะพยายามติดทุกมุมต้อง perfect นะครับ อยู่ทุกมุมต้อง perfect เลยนะครับเพราะว่า ค่าใช้จ่ายก็หลักหมื่นกันอยู่นะครับคันนี้ก็ต้องทำให้สวยที่สุดนะครับตอนนี้น้องๆก็ เช็คเก็บนะครับแล้วก็มีการเคลือบกระจกให้ด้วยนะครับ เคลือบกระจกให้ด้วย พรุ่งนี้ร้านหยุดนะครับวันนี้วันอังคารพรุ่งนี้วันพุธนะครับร้านหยุดก็จะจอดรถทิ้งไว้เงี้ยพฤหัสเดี๋ยวส่งนะครับเรามาดูตอนเช้ากันว่าจะมีตรงไหนเด้งอ้าไหมแต่จริงๆแล้วคันนี้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม เสร็จแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ก็มาการมีการมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับสวยจริง นะครับ ก็สำหรับใครที่อยู่โซน ประตูน้ำพระอินทร์นะครับ อยู่พยอมนะครับอยู่ อยุธยาบางปะอินนะครับอยากแรปเปลี่ยนสีอยากติดฟิล์มใสกันรอยร้าน Zhane Car Spa นะครับ ยินดีให้บริการเลยครับ แล้วบอกกันเลยว่าก่อนจะ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีแล้วเนี่ยเราเคลือบเซรามิกให้ด้วยเราขัดให้ด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านหรืออยากจะเปลี่ยนสีรถนะครับเบื่อสีเก่าอยากเปลี่ยนสีรถทักมาได้นะครับเดี๋ยวเราแนะนำให้